ในภาคกลางฐานคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์หายไปร้อยละสี่สิบโดยไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด และกระจายไปยังพรรคอื่นๆแสดงถึงผลงานความสามารถของพรรคต่างๆที่แข่งขันในภาคกลางมีความสามารถในการดึงคะแนนนิยมจากพรรคประชาธิปัตย์ไปได้มากพอสมควร ขณะที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือฐานคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์หายไปถึงร้อยละห้าสิบโดยแบ่งไปเลือกพรรคเพื่อไทยร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่สาม พรรคภูมิใจไทยร้อยละ เจ็ดจุดเจ็ดสอง และพรรคอื่นๆอีกร้อยละ ห้าจุดแปดเก้า และเป็นคะแนนโหวตโนประมาณร้อยละ สามจุดสามหนึ่ง แสดงถึงความสามารถของพรรคคู่แข่งที่สามารถดึงฐานคะแนนเสียงเดิมจากพรรคประชาธิปัตย์ไปจำนวนมากส่งผลถึงจำนวนสสของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสานที่มีมากถึงหนึ่งร้อยหนึ่งคน สำหรับภาคเหนือฐานคะแนนของผู้ที่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์หายไปร้อยละสี่สิบโดยคะแนนเสียงส่วนใหญ่ที่หายไปร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า ไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆประมาณร้อยละ ห้าจุดห้าสาม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถของพรรคเพื่อไทยในการแย่งฐานคะแนนเสียงไปจากพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นจำนวนไม่น้อยแตกต่างจากฐานคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยที่ในภาคต่างๆไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงจากการเลือกตั้งในอดีตมากนัก ยกเว้นในภาคใต้ที่ยังคงยืนยันเลือกพรรคเพื่อไทยเพียงร้อยละ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า และย้ายไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ถึงร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า และในภาพรวมของฐานคะแนนพรรคเพื่อไทยแทบจะไม่เปลี่ยนไปกับโหวตโนเลยซึ่งค่อนข้างแตกต่างจากพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างมากที่ผลโหวตโนมีผลต่อการแย่งฐานเสียงคะแนนในพื้นที่ภาคใต้ของพรรคประชาธิปัตย์